Don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me things. Stop, don't stop, don't stop laughing about it. Stop, don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop, don't stop.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTW Clip นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว ก็ตามชื่อคลิปอีกแล้วนะครับ ก็เราจะมาดูว่า ชุดข้างของ Mio ที่ไม่เคยแกะมาเลย จะเป็นยังไงนะครับ ก็ เนี่ยก็สภาพมา ก็มาดูกันเลยนะครับว่าต้องหรือเอยต้องแก้ตรงไหนบ้างนะครับ ก็คืออาการมันก็จะออกตัวแบบว่ามีเสียง อีดอาร์ตนิดนึง พอพอเสียงอีดอาร์ตเสร็จแล้วก็มันก็ขับได้ปกตินะครับ แต่ว่า แต่ว่ามันจะทื่อๆหน่อย ก็มาดูว่า ข้างในมันมีอะไรสึกหรอบ้างนะครับ สายสายพงสายพานชุดคลัตช์ มูเล่หลังอะไรเงี้ย ว่ามันสึกหรอไหมครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็ไม่ได้แกะมานานมากแล้ว นะครับ ก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆว่าเราต้องซ่อมตรงไหนแก้ตรงไหนบ้างรถใครรถใครรถพ่อรถแม่ใครอาการแบบนี้นะครับ อาการแบบนี้ รถคนแก่รถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองลอง มาหาความรู้กับผมได้เลยนะครับเพื่อว่าอาการเป็นเหมือนกันไหม ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอ้ครับเพื่อนๆก็สภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลย ดูดิ โห โคตรเยินอะดูดิ สายพาน สายพานก็ ดูดิ สายพานก็แตกหมดแล้ว พร้อมเปลี่ยนแล้ว โอ้โห เอาเรื่อง จุกเลยครับ แบบนี้จุก จุกแน่นอน ครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนรื้อเสร็จเลยแล้วกัน โอ้ครับ เพื่อนๆก็รื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดึงตัวนี้ออกมา ก็ดูน้องเม็ดสกปรกมากนะครับเพื่อนๆ ดูดิ สกปรกแบบ ชิหาย สกปรกชิหายเลย ครับ มาดูเม็ด ดูเม็ดนะเพื่อน เหมือนกันกับซูเมอร์ผมเลยนะครับ นี่รถแม่ยายนะ ดูเม็ด ช่างที่ไหนทำมาก็ไม่รู้ ดูดิ แล้วนี่ใส่เม็ดเบาให้ด้วยนะ เม็ดแต่งนะ น้ำหนัก น้ำหนักเบามากเลย เนี่ย เม็ดบุบหมดแล้ว แล้วก็นี่เม็ดหนัก ดูเม็ดหนักก็บุบ ก็เขาใส่เบาสาม หนักสามนะครับ แต่ไม่รู้กี่กรัมเหมือนกัน ถ้าไปชั่งน้ำหนักก็คงไม่ได้เท่าเดิมแล้วล่ะ แต่ไม่รู้แม่เขาจะเปลี่ยนไหม ถ้ารถใครเป็นอย่างเงี้ยครับขออ่าแนะแนะนำให้เปลี่ยน เปลี่ยนเท่านั้นนะครับ เปลี่ยนแล้วรถคุณจะวิ่งดีขึ้นนะครับ แล้วพวกเนี่ย ชุดชามอะไรก็เอาไปล้างครับ แล้วดูคลัตช์สิ เงาวิ่งเลย เนี่ยลื่นลื่นตายเลยอย่างเงี้ย อย่างงี้ก็ลื่นดิ ดูดิ คลัตช์ก็ ดูคลัตช์ ดูคลัตช์ซะก่อน เป็นไงบ้าง คลัตช์ยังใหม่อยู่นะ ดูดิ หนามากเลย หนากว่าซูเมอร์อีก ดูดิ มันเหมือนคลัตช์เพิ่งเปลี่ยนอะเป็นแบบ หน้า มันจับไม่เต็มอะนะจับเฉียงๆอะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมรอยเงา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 เฉียงๆนะครับเนี่ยนี่แหละครับ อาการคลัตช์จับไม่เต็ม เป็นแบบนี้เลย นะเพื่อนๆครับ ก็จะประมาณนี้ ข้างในไม่รู้ว่าจาระบี จาระบีข้างในแห้งหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองยิงออกดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว มันก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าถ้าได้รื้อแล้วอ่ะก็ ก็เช็คตัวนี้เลยนะ เช็คเช็คข้างในเลยรื้อออกมาเลย แกะสปริงออกมานะครับ แล้วก็ดูจาระบีข้างในนะ ว่ามันหมดหรือเปล่า มันหมดหรือเปล่าก็แล้วก็เอามาอัดใหม่อัดจาระบีใหม่นะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้มันสะอาดที่สุดนะครับ เหมือนของใหม่นะครับแล้วรถจะวิ่งดีขึ้นแน่นอน เหมือนของใหม่ อืม ก็ประมาณนี้ครับ ล้างชุดข้างอ่ะ ก็รื้อๆล้างชุดข้างมันก็จะประมาณนี้ครับทำทุกร้านที่ไหนเขาก็ทำอย่างนี้กันอ่ะ การล้างชุดข้าง ก็คันนั้นก็ขับมาก็ยังไม่ได้ล้างเท่าไหร่อะ X-Max อะ น่าจะมีฝุ่นเขอะแล้วแหละครับเนี่ยไปนครนายกมาก็มาขับอีกก็จะสองพันโลแล้ว ได้สองพันโลแล้ว พวกนี้ก็หมั่นดูแลน้ำมันเครื่องครับ มันรู้สึกว่ามันจะซึมออกด้วยดูดิ เอาไปทำล่าสุดเอาไปทำเครื่องที่ไหนมาก็ไม่รู้ เละเทะไปหมด เนี่ยครับถ้ามือไอเนี่ยถ้ามือเปื้อนเปื้อนเปื้อนน้ำมันเปื้อนจาระบีอะไรทั้งสิ้นอ่ะ อ่าไม่ใช่ทั้งสิ้น ถ้ามันเปื้อนนะครับ ก็เพื่อนๆก็เอาไป ล้างให้มันดีๆนะ อย่าให้มีจาระบีมีน้ำมันอะไรติดผ้าคลัตช์นะครับ ทั้งคลัตช์ทั้ง กระโหลกอะทั้งกระโหลกคลัตช์อะ เดี๋ยวมันลื่นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจับไม่อยู่ ไปแต่เสียงรถไม่วิ่ง โอเคเพื่อนๆก็คลิปนี้จะประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเป็นความรู้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว จะไปทำจะจะทำคลิปมีสาระ หรือไม่มีสาระออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ